แตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดนะครับระหว่างนกที่ ขนไม่สมบูรณ์ กับ นกที่ขนสมบูรณ์ สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้มีคำถามจาก พี่ พี เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ ก็ถามมันมาว่า นกเนี่ย ขนเต็มนะครับขนเต็มแล้วเราจะดูยังไงนะครับว่าขนเขาเต็มแล้วแล้ว นกขนไม่เต็มเนี่ยพาไปต่อได้ไหม ไอ้เรื่องการต่อเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับถ้านกขนไม่เต็มนะครับ ไม่แนะนำให้ไปต่อดีกว่านะครับตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องไปต่อนะครับ รอให้เขาขนเต็มไม่สมบูรณ์ก่อนเราถึงจะพาเขาไปต่อ นะครับ ก็การดูของผมนะครับมันจะมีแบบภาพรวมนะครับแล้วก็แบบแยก นะครับ การดูนกขนเต็มนะครับตัวนี้เป็นนกตัวอย่างนะครับเป็นลูกนกตัวอย่างของผมที่ ขนสมบูรณ์ขนเต็มแล้วนะครับน้ำมันขนดีเห็นไหม ขนเขาจะแววนะครับ เอาเป็นว่าการดูภาพรวมของผมก่อนนะครับ การดูภาพรวมของผมนะครับ นกขนที่เต็มแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ ขนเขาจะไม่ร่วง นะครับ ขนเขาจะไม่ร่วงแล้วก็ ผมจะไปดูตอนที่ เขาอาบน้ำนะครับ นกที่ขนสมบูรณ์นะครับน้ำขนดีแล้วก็ขนเต็มนะครับ ตอนที่เขาอาบน้ำเนี่ย ปกติแล้วด้านหลังนะครับน้ำเขาจะไม่เกาะนะครับมันจะไหลเป็นเม็ดออกมาเลยนะครับ มันจะไม่เปียกง่ายนะครับถ้าดูจากด้านหลังนะครับ ส่วนตัวเนี่ย น้ำเขาก็จะไม่เกาะนะครับเวลาเขาสลัดเนี่ย ขนเขาจะแห้งนะครับขนเขาจะแห้งไวมากนะครับ ตอนอาบน้ำเนี่ยให้ไปดู นกขนเต็มเนี่ยให้ไปดูตอนอาบน้ำนะครับขนที่สมบูรณ์ นะครับเขาจะอาบน้ำไม่ค่อยจะเปียกนะครับ แล้วก็เวลาตากเนี่ยก็แห้งนะครับแป๊บเดียว นะครับ ส่วนมาดู <coughs> การมองแบบแยกนะครับของผมนะ ผมจะดูช่วงบริเวณส่วนหัวก่อนนะครับส่วนหัวมาจนถึงคอนะครับ นกที่ผัดขนเนี่ยนะครับบริเวณส่วนหัวที่ถึงคอเนี่ย ขนที่เต็มช้าที่สุดนะครับก็จะเป็นบริเวณขนคอ นะครับ ขนคอเนี่ยเราจะดูยังไงก็คือ อันนี้มันพองขนอยู่นะครับเวลาขนเขาเรียบเนี่ย นะครับ ขนที่เขาสมบูรณ์แล้วนะครับเสมอแล้วเนี่ย เวลามองขนบริเวณคอมาจนถึงหลังตรงเนี้ยนะครับมันจะเสมอกันนะครับมันจะไม่เป็นร่องหยักแบบนี้นะครับเห็นไหม ผมไม่ดูนะเนี่ยมันจะไม่เป็นร่องหยักลงมานะครับแล้วก็เป็นบริเวณหลัง นะครับมันจะไม่แยกนะครับมันจะเรียบลงไปเลยนะครับเห็นเป็นเหมือน เสมอกันเลยนะครับ จุดบริเวณที่ ขนงอกช้าที่สุดนะครับก็จะเป็นบริเวณขนคอนะครับ เพราะว่าคอเนี่ยเขาจะขยับนะครับ มันทำให้ขนเนี่ย เต็มช้าที่สุดนะครับบริเวณตั้งแต่หัวจนถึงคอครับ ส่วนปีกนะครับ การดูว่าขนเขาเต็มไม่เต็มนะครับ <coughs> คุณเห็นไหมครับนี่ ปีกเขาจะเป็นสองชั้นนะครับปีกด้านบนเนี่ยเขาจะปิด ปิดก้านขนปีกนะครับเนี่ย จะมีเรียงกันสองชั้นเห็นไหมครับนี่นี่ชั้นแรกนะครับ เป็นปีกอันเล็กเห็นไหม เป็นขนอันเล็กนะครับอันนี้ปิดเอาไว้ปิดก้านปีกนะครับตัวนี้ถ้าเรียงกันสวยนะครับเห็นไหม มันจะเรียงกันสวยเลยนะครับ การดูปีกนกนะครับว่าเต็มหรือไม่เต็มเนี่ยจุดที่เต็มช้าที่สุดของนกนะครับก็จะเป็นบริเวณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะบินด้วย น้อง กางปีกน้อย อ่านี่บริเวณที่เต็มช้าที่สุดก็จะเป็นขนนี้เห็นไหมครับ ปลายขนนะปลายขนปีก เนี่ยขนตัวเนี้ยนะครับสองขนนั้นเนี้ย เขาจะเต็มช้าที่สุดนะครับในบรรดาปีก นะ แล้วเวลานกที่ขนไม่เต็มนะครับเราจะมองเห็นเลยนะครับตรงเนี้ย มันจะเป็นปลอกขนอยู่นะครับแล้วเวลา ถ้าเหมือนเราพานกไปต่อนะครับ แล้วนกมันไม่ มันไม่คุ้นนะครับ เวลามันตกใจเนี่ยปีกตรงเนี้ยเขาจะไปตีกับซี่ของกรงนะครับทำให้เลือดออกนะ อาจจะทำให้นกไม่ร้องก็ได้นะครับ ส่วนการดูว่าขนเต็มไม่เต็มนะครับเนี่ยมันจะเรียงกันนะครับให้มาดูแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ตรงที่ปลายขนเนี่ยถ้าตรงนี้ยังเป็นขนปลอกอยู่นะครับ ก็แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์ปีกของเขานะครับ แต่ตรงนี้เต็มแล้วนะครับส่วนที่เหลือเขาก็จะเต็มหมดนะครับ นี่การการดูปีกนะครับ ส่วนการดูบริเวณของหางนะครับว่าขนเต็มไม่เต็มเนี่ย ก็ดูแบบนี้นะครับหางเขาจะเท่ากันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าเอ้ยด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเห็นไหมมันจะเท่ากันเลยเดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัส แล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมครับ มันจะเรียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ การดูขนนะครับขนหางเนี่ย นกถ่ายขนมานะครับนกเนี่ยในธรรมชาติมันจะถ่ายขนกลางก่อนนะครับสองขนกลางหลักเนี่ยเนี่ยขนหลักนะครับ เขาจะถ่ายออกก่อนนะครับแล้วพอขนกลางเต็มเขาถึงจะทยอยถ่ายขน พัดนะครับ มันจะถ่ายออกมาเรื่อยๆนะครับ คนที่เคยต่อนกได้อ่าช่วงที่ขนกำลังจะเต็มในธรรมชาตินะครับมันจะเป็นรูปตัว วี นะครับเนี่ยตัว วี เหมือนหางมันเลยนะครับเหมือนบัวมันเลยนะ มันจะ เต็มเรียงมาเรื่อยๆนะครับส่วนที่เต็มช้าที่สุดก็จะเป็นขนตัวนี้ ขนพัดนะพัดนอกนะ จะเต็มช้าที่สุดนะครับ แล้วการดูขนเต็มของขนหางเนี่ยมันก็จะเรียงกันประมาณนี้ เท่ากันเลยนะครับ ส่วนขนตัวเนี่ยนะครับบริเวณการดูนะครับ นกนะครับเนี่ยขนเขาจะเรียบเห็นไหม มันจะเรียงมันจะไม่เป็นหลุมนะครับ มันจะไม่ค่อยเป็นหลุมมันจะเรียบเรียงลงมาสวยเลยนะครับ ขนตัวเนี่ยแต่ขนตัวมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับนกนะ เพราะว่าขนตัวเนี่ยมันมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วขนแต่ละขนเนี่ยมันทดแทนกันหมดนะมันปกปิด ผิวหนังของนกหมดนะมันไม่ค่อยสำคัญ ในการต่อหรือว่าการเลี้ยงหรือว่าการร้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขนปีกแล้วก็ขนคอขนหัวนะครับเพราะมันโดนแดดนะ ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือบริเวณบัวของนกนะครับถ้าบัวมันแยกเนี่ยเห็นไหมอันนี้บัวมันรวบกันนะรวบเป็นรูปตัววีเลยอันนี้ผมไม่ได้จัดนะ มันหุบมันเองมันนะครับ แต่ถ้าขนมันไม่สมบูรณ์มันจะอยู่แบบนี้ เนี่ย มันจะแยกกันอยู่แบบนี้ครับ ส่วนขนบัวที่เต็มแล้วนะครับสมบูรณ์นะครับมันจะเรียงเป็นรูปตัว วี ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสามเป็นตัว วี ประมาณนี้เลยนะครับมันจะเรียงกันสวย นะครับ ดูขนหน้านะครับ อันนี้เป็นการดูวิธีแยกนะครับของผมนะว่านกขนเต็มไม่เต็มผมจะ ผมจะดูแบบนี้ทุกนกนะครับนกมันก็เหมือนกันทุกตัวนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าการผัดขนของเขาเนี่ย มันแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่า นกเนี่ยบางตัวมันก็จะผัดขนตัวก่อนนะมันจะทิ้งขนตัวแล้วมันก็จะทิ้งขนปีก ประมาณ สองสาม เส้นนะครับ หรืออาจจะขนหางนะครับ มันจะทยอยผัดทีละจุดนะครับแต่ละตัวเนี่ยอาจจะผัดขนปีกก่อนแล้วมาขนตัว ไปขนหัวบางตัวก็อาจจะเป็นขนหัวก่อนนะครับ คืออันนี้มันเราเราดู ภาพรวมนะครับของนกในการผัดขนเนี่ยแต่ละตัวมันจะผัดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการดูแต่ละจุด ของผมเนี่ย ขนที่เต็มช้าที่สุดก็ตามที่ผมบอกนะครับให้ไปดูตรง จุดที่เต็มช้าที่สุดนะครับ ถ้าจุด ขนที่เต็มช้าที่สุดนะครับมันเต็มแล้วนะครับส่วนอื่นมันก็เต็มไปหมดนะครับมันก็สมบูรณ์ไปหมดแล้วนะครับเพราะมันขึ้นก่อน นะครับประมาณนั้นนะ เนี่ยเห็นไหม บริเวณคอไปจนถึงหลังมันจะเรียบเลยนะครับมันจะไม่เป็นร่องหยักลงมาแบบนี้แล้วก็เป็นหลังนะครับ มันจะไม่เป็นสองชั้นนะครับ ถ้าขนก็สมบูรณ์นะครับ โอเคจับมันนานแล้ว ตัวสั่นหมดแล้วนะ ไป แล้วเวลาดูภาพรวมนะครับเนี่ย ขนเขาจะเรียบแววนะครับ นะ อันนี้มันไม่ค่อยตากแดดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก แดดไม่ค่อยออกขนเขาด้านหลังมันจะเข้มซะหน่อยนะครับเพราะว่านกเนี่ยผมเลี้ยงไม่ค่อยตากแดดนะครับถ้านกที่ตากแดดเยอะเนี่ย ในธรรมชาติมันก็ไม่ตากแดดเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้านกที่มันตากแดดเยอะเนี่ยมันจะทำให้ขนเสียเร็วนะครับน้ำขนมันจะไม่ดีเวลามันอาบน้ำเนี่ยขนเขาจะเปียกง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนกที่กำลังผัดขนตอนนี้ดีกว่า นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเจ้าเยลโล่นะครับตอนนี้กำลังผัดขนอยู่ การผัดเนี่ยผมไม่บังคับเขานะครับผมไม่ได้บังคับนกนะครับ <coughs> มันผมปล่อยให้มันผัดแบบธรรมชาตินะไม่ได้ไป ออกตอนกลางคืนผมคุมนะครับ แต่ตอนเช้าผมก็เปิดรับลมปกติ แล้วก็ให้อาบน้ำปกติเลยนะครับอาบน้ำช่วงนี้ผมจะสลับกันนะเพราะว่าฝนตกสลับกับนกกรงหัวจุก วันเว้นวันอาบน้ำนก เพราะว่าอาบทีเดียวไม่ได้นะครับผมเอาไม่ทัน ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <coughs> ถ้านกขนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันจะเห็นขนปลอกขนตามคอเห็นไหมครับนะช่วงคอ มันจะช้าที่สุด นะครับ อันนี้ขนหน้าเขายังไม่ผัดนะครับ แต่บริเวณคอเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันผลัดออกแล้ว นะครับเห็นเป็นขนปลอกนะครับเนี่ย แล้วบริเวณปีกเขาก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็นขนปลอกอยู่แต่แป๊บนึงนะครับ ผมจับเขาไม่ได้ช่วงนี้อย่าไปจับนะครับช่วงที่นกถ่ายขนเนี่ย เห็นไหม แล้วจะมีปลอกนะครับปลอกนะ ช่วง ปีกเล็กนะครับขนเล็กของเขาที่ปิดนะครับ แล้วเวลามองด้านข้างมันก็จะเห็นตรงอ่า ปลอกตรงปลายปีกนะครับ มันจะเห็นได้ชัดเลย แล้วขนเขาก็จะไม่เรียบนะครับเนี่ยขนเขาจะหยุกครับเดี๋ยว ผมมาดู ผมส่องดูไม่ได้แป๊บนึงนะครับ ผมจะให้ดูไหม อ่ะ อันนี้ได้ดูได้แล้ว เห็นไหมมันจะเป็นปลอกอยู่ นะ ปลอกขนปีกเห็นไหมครับ ช่วงบริเวณด้านนอกอันนี้ เขาจะทยอยผลัดเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ผลัดลงทีเดียวนะครับในธรรมชาติของนกเนี่ย เขาจะทยอยผลัดนะครับแล้วรอให้ขนที่ผลัดแล้วเนี่ย ซ้อนขึ้นมาเต็มก่อนนะครับเขาถึงจะผลัดขนใหม่ออกไป นะครับนั่นเป็น สำหรับการดำรงชีวิตของนกในป่านะครับถ้าเกิดว่าเขาผลัดเหมือนตอนที่เราเลี้ยงเนี่ย เขาจะหากินไม่ได้นะครับแล้วเขาจะ ป้องกันตัวเองไม่ได้จาก ศัตรูในธรรมชาติ นะครับแต่ถ้านกที่เราเลี้ยงเนี่ย บางทีเขาอาจจะผลัดพร้อมกันนะครับขนร่วงพร้อมกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะผลัดทยอยผลัดนะครับนกทุกตัวนะ เขาจะทยอยผลัด ถ้าเราไม่ไปเร่งเขานะไม่มีอาหารที่ไปเร่งอะไร แต่ส่วนอาหารอะไรพวกนี้ในการเลี้ยงของเรามันก็ต้องมี มันต้องให้กินสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการผลัดขนเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะนะครับสำหรับนก แล้วอาหารพวกนี้ก็เขาพัฒนาแล้วมันก็มี ผลัดขนมันก็มีหลายสูตรนะครับประมาณนั้นเราก็เอามาใช้ได้นะครับเพราะในป่าเราก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรนะมันถึงผลัดขนเร็วนะครับ เนี่ยขนหางคุณเห็นไหมหางยังไม่เท่าเลย ขนที่เพิ่งงอกมาก็คือขนที่เขาผลัดออกไปแล้ว นะครับสีมันจะไม่เหมือนกันนะ สีมันจะเข้มกว่านะครับส่วนขนอันไหนที่สีมันเข้มกว่าก็แสดงว่า ขนอันนั้นมันผลัดออกไปแล้วนะครับขนกำลังเต็ม อันนี้คือนกขนไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่านกที่ ผลัดขนอยู่นะครับเราดูได้ง่ายส่วนขนตัวเห็นไหมมันจะไม่เรียบ นะมันจะมันจะยุ่งเหยิงประมาณนั้นมันดูไม่ได้นะครับ นะ อันนี้เป็นนกที่ ขนไม่สมบูรณ์กำลังผลัดขน นะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้กำลังผลัดขนอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าผลัดขนเสร็จยัง นะครับเพราะเขาทยอยผลัดเรื่อยๆผมก็ไม่ได้ดู นะครับแต่ก่อนหน้านี้ขนมันร่วงเยอะมาก นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายดูถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ เจ้าเยลโล่เนี่ยขนเต็มแล้วนะครับว่าขนเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ ส่วนเรื่องผลัดขนเนี่ยผมก็บอกแล้วนะครับผมไม่ได้ไปใส่อาหารอะไรบังคับให้เขานะครับ ผมก็เลี้ยงเขาปกตินะครับก็ใส่อาหารให้กินตามที่เลี้ยงนะครับไม่ได้ไปมีสูตรเร่งอะไรนะครับแล้วก็ให้หนอนในปริมาณที่เยอะสักหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่มไขมันของเขาในช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยแตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดนะครับระหว่างนกที่ ขนไม่สมบูรณ์ กับ นกที่ขนสมบูรณ์ นะครับ โอเคครับก็มาตอบคอมเมนต์สำหรับพี่ตอนนี้แล้วนะครับ ก็ให้ดู ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ว่าขนเขาเป็นยังไงนะครับมีมีขนตัวมีขนปีกอะไรร่วงใต้กรงสองสามเส้นไหม นะครับถ้าไม่ร่วงนะครับหรือว่านานๆร่วงสักครั้งเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนั้นนะครับ ถ้าขนเขายังแววสมบูรณ์อยู่นะครับ ส่วน ดูภาพรวมก็คือไปดูตอนอาบน้ำนะอาบน้ำเนี่ยขนเขาเปียกมากไหมนะครับ ประมาณนักยี่สิบนาทีนะครับหรือครึ่งชั่วโมงขนเขาแห้งหรือยัง นะครับถ้านั้นมันนานถ้าเกิดว่ามันแห้งช้าเนี่ย แสดงว่าน้ำขนเขาไม่ดีแล้วนะครับเพราะปกติเนี่ยนกพอลงไปอาบน้ำนะครับ สลัดขนไม่ถึงห้านาทีหรือสิบนาทีก็ดูว่าขนมันแห้งแล้วนะครับอันนั้นนกคุณน้ำขนสมบูรณ์มันดูภาพรวม นะครับ ส่วนการมองแต่ละจุดนะครับตามที่ผมบอกอมองแบบแยกส่วน นะครับก็ให้ดูตามตามนั้นเลยนะครับ มัน แล้วแต่คนจะสังเกตนะครับแต่นี่เป็นการดูสังเกตวิธีของผม เอากินใบกัญชาซะแล้ว นะครับ แล้วเขาจะไม่ค่อยนั่งพองขนนะขนก็จะไม่ มันไม่ค่อยซึมนะครับ ส่วนนกที่ไม่ร้องหรือว่านั่งพองขนหรือขนเริ่มร่วงแล้วแสดงว่ามันเริ่มจะถ่ายขนแล้ว นะครับก็ให้ดูตรงนั้น นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับก็ให้ดูแบบเยอะๆนะครับจะได้ เอาไปเปรียบเทียบนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่า ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ก็ ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ